ลองย่องย่องเข้าไปพอดูว่าอันนี้แดงอยู่ปะ วิ่งทะลุหลอดหลุมนี่ครับ
ตาย
อ้าว
<laughs> มันน่าจะไปชุบเพื่อนมันก็
อ้าว
ตาย
อ้าว
<laughs> มันน่าจะไปชุบเพื่อนมันก็
อ้าว เฮ้ยหน้ากูเลย เนี่ยไอเนี่ย
ตะบนต้องหลุม
บน บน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 อันเนี้ยเออนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ย
ตาย
ไอ้กระโหลกตัวนี้มันตีมึงว่ะ
ใช่ข้างๆซบปุ๊บเฮ้ยหัวใจใจก็
ตัวนี้
หัวใจมันวิ่งไปแล้ว อ๋อนั่นไฟติด
เมื่อกี้เกิดมันวิ่งเข้ามาไหม
หัวได้ชุบหัวได้มันส่องแน่
มันวิ่งออกไปตั้งนอกของมึงตายตั้งไหนตั้งนอก
ข้างนอก ตกลงมาตาย ตาย
โอ
นั่นน่ะ
้ เดี๋ยวอย่าเปลี่ยนปืนมาอย่างนี้ ขอโทษว่ะเฮ้ย
สวย
ช่วยเบิร์ดคน
หนังฮะกับกะเหอะ
หนึ่งคนเล็งปืนมาตั้งกูอยู่ทางขวาเสื้อโคตรสีแดงแดงดำดำดำ ตายหนึ่งโดนแตง ตายกูวะมันฟันกู